ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆได้ที่เรื่องลึกลับ Channel Lycanthrope หมายถึงมนุษย์หมาป่ากลายร่าง คำนี้มีรากศัพท์มาจากภาษากรีกสองคำรวมกัน คำหนึ่งก็คือ รูคลอส แปลว่าหมาป่า และอีกคำหนึ่งก็คือ แอนโทพอส แปลว่ามนุษย์ และเมื่อเอามันมารวมกัน ก็แปลว่ามนุษย์หมาป่า แต่ความจริงแล้ว Lycanthrope ไม่ได้เป็นอาการที่คนกลายเป็นหมาป่าเท่านั้น แต่เหมารวมไปถึงปรากฏการณ์กลายร่างเป็นสัตว์ทุกชนิดในยามค่ำคืน และกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น และพวกมนุษย์กลายร่างพวกนี้เป็นได้ทั้งสัตว์ที่มีพิษและไม่มีพิษ อย่างสัตว์ที่ไม่มีพิษอาทิเช่น กระต่าย ไปจนถึงสัตว์ที่เป็นอันตรายได้แก่พวกเสือ แต่สัตว์ที่ดูเหมือนจะเป็นที่นิยมที่สุดก็คงจะเป็นหมาป่าแวร์วูฟ Lycanthrope เป็นการแปลงร่างที่มีประวัติด้วย ไม่เพียงแต่มาจากคำกรีกสองคำที่รวมกันเมื่อตะกี้ แต่มาจากชื่อของไลเคออน หรือว่าราชาแห่งอาเคเดีย ซึ่งมีเรื่องเล่ามาว่าไลเคออนเป็นราชาผู้ที่คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่พอๆกับมหาเทพ พระองค์ทรงดูหมิ่นพลังของซูสว่ารู้ทุกอย่างจริงหรือเปล่า และพระองค์ก็เลยจัดการเชิญเทพมางานเลี้ยงสังสรรค์ และสิ่งที่ไลเคออนทำเพื่อพิสูจน์เป็นสิ่งที่อาจหาญและเหี้ยมโหดมากถึงขนาดที่เขายอมลงทุนฆ่าลูกชายตัวเอง แล้วก็สับเนื้อลูกชายเขามาปรุงรสถวายเทพเจ้า เพียงเพื่ออยากจะดูสิว่าเทพเจ้าซูสรู้หรือไม่ ซูสเห็นอาหารที่นำมาถวายก็รู้ได้ทันทีว่าถูกปรุงมาจากลูกของมหาราชา และมหาเทพซูสก็ทรงโกรธเป็นอย่างมาก และแก้แค้นคืนด้วยการสาปไลเคออนให้กลายเป็นหมาป่า และชักสายฟ้าออกมากำจัดลูกชายของไลเคออนอีกห้าสิบคนจนเรียบ ยกเว้นเพียงแต่นิกทิมิซัส เด็กชายที่ถูกฆ่าเอาเนื้อไปกิน ซูสกลับเสกให้เขาคืนชีพ และตำนานนี้ก็เป็นเรื่องเล่าแต่ที่แฝงไปด้วยความเชื่อที่ว่าการจะกลายเป็นมนุษย์ ต้องมาจากคำสาปหรือไม่ก็จงใจเรียนวิชาเพื่อเปลี่ยนร่างได้ แบบพวกพ่อมดแม่มดอะไรทั้งหลาย หรือไม่ก็อาจจะโดนมนุษย์แปลงร่างกัดเขาให้ ตอนแรกผู้ที่ถูกสาปอาจจะกลายร่างไปได้ชั่วคราว และหากไม่กำจัดคำสาปนี้ทิ้ง คนผู้นั้นก็จะกลายร่างเป็น Lycanthrope ถาวรเลย Lycanthrope ก็เช่นกัน มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์หมาป่า มีจุดอ่อนตรงที่พวกมันแพ้อาวุธที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ หรืออาวุธที่ทำมาจากเงินแท้บริสุทธิ์ ดูๆไปก็เหมือนกับมนุษย์หมาป่าธรรมดาธรรมดานั่นแหละ แต่ทว่าอมนุษย์ทั้งสองชนิดนี้ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว แต่ถ้าดูจากภายนอกมนุษย์หมาป่าจะเป็นอมนุษย์ที่ตัวใหญ่ มีขนสีน้ำตาล แข็งแรงกว่าพวกมนุษย์หมาป่าแบบไลเคน มันจะกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดในคืนวันเพ็ญและควบคุมตัวเองไม่ได้ สติสัมปชัญญะจะค่อนข้างไปทางสัตว์มากกว่ามนุษย์ มันจะเป็นเสมือนผู้ล่า และคนจะกลายเป็นอมนุษย์ได้ก็ต่อเมื่อมันถูกมนุษย์หมาป่าอีกตัวหนึ่งกัด ส่วนมนุษย์หมาป่าแบบไลเคนจะมีลักษณะตัวเล็กกว่า มีขนเป็นสีเงินยวง ว่องไวกว่ามนุษย์หมาป่าธรรมดา และจะกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดเมื่อไรก็ได้ที่มันต้องการ สัตว์ชนิดนี้จะมีสติสัมปชัญญะค่อนไปทางคนมากกว่าสัตว์ มนุษย์หมาป่าแบบไลเคนมักเป็นผู้ถูกล่ามากกว่า มันจะกลายเป็นอมนุษย์เพราะถูกสาป และลักษณะอันชั่วร้ายของมันจะถ่ายทอดทางสายเลือด Lycanthrope อีกแบบหนึ่งก็คือ Lycanthrope แบบที่มนุษย์ตั้งใจจะกลายเป็นสัตว์ นั่นคือการแปลงร่างที่เป็นวิชาของพ่อมดและแม่มด และอันนี้ก็นับเป็น Lycanthrope อีกอย่างหนึ่งอีกเช่นกัน การแปลงร่างเป็นวิชาอย่างหนึ่งของพวกพ่อมดและแม่มดที่ต้องเรียนรู้ แต่ว่าพวกเขาจะมีพรสวรรค์มากขนาดไหน พวกพ่อมดแม่มดทั้งหลายจะทำการแปลงร่างตั้งแต่สัตว์ชนิดใหญ่ๆไปจนสัตว์ที่ตัวเล็กๆ และอาจจะกลายเป็นกวาง เป็นเสือ หรือเป็นสุนัขก็ได้ แต่ที่มักพบมักจะเป็นสัตว์ที่ว่องไวปราดเปรียวมากกว่า เช่น พวกแมว และนอกจากนี้พวกบรรดาแม่มดในยุโรปส่วนใหญ่ก็มักจะชอบเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นกระต่าย เพื่อตามสืบความลับจากใครคนใดคนหนึ่ง และนำมาใช้ทำคุณไสย เคยมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่เคยเล่าเอาไว้ว่า มีแม่มดตนหนึ่งถูกผู้ปกครองในตำบลสงสัยในพฤติกรรมของเขา และเขาพยายามจะจับเธอ แต่เมื่อไรก็ตามที่จวนเจียนจะจับได้ เขามักจะเห็นกระต่ายวิ่งหนีออกไปอีกทางหนึ่งเสมอ จนวาระสุดท้ายของแม่มดมาถึง ผู้ปกครองเมืองสังเกตว่าต้นโอ๊กของเขาเหมือนกับมีใครมาขย่มเก็บใบตอนกลางดึก และเมื่อมองขึ้นไปเห็น เขาก็เห็นกระต่ายกระโดดหยองๆอยู่บนกิ่งนั้น และเขาก็ไม่รีรอ รีบวิ่งไปที่บ้านของหญิงชราผู้นั้น และก็เคาะประตูเรียก หญิงชราคนนั้นใช้เวลานานมากกว่าจะมาเปิดประตูที่บ้านด้วยสภาพเหงื่อโซม เนื้อตัวเปื้อนฝุ่นดิน และยังมีใบโอ๊กติดอยู่ที่เสื้อผ้า ผู้ปกครองจึงค้นพบว่าสิ่งที่เขาสงสัยนั้นเป็นความจริง แม่มดคนนี้ก็เลยถูกเผาไปตามระเบียบของบ้านเมืองในสมัยนั้น หากใครชอบฟังเรื่องราวลึกลับ ตำนานสยองขวัญ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่เรื่องลึกลับ แชนแนล สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากหนังสือ The Book of Fantastic Creatures เขียนขึ้นโดยคุณคอสมอส